สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องฮักแพงครับ สู่ผู้สู่คนครับ ทั่วไทยทั่วโลกครับ ช่างไพก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามหลายมื้อแล้ว ช่วงระยะช่วงสงกรานต์แล้วครับ ทีมงานก็งานก็ห่างแหน่จักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ช่างไพก็อยู่ที่โกดังครับ ที่ขอนแก่นเฮาพี้แหละพี่น้อง ที่ทีมงานได้จอดรถจอดลาไว้สู่คันครับ อยู่ในจุดนี้ครับ บ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์ทำการแสดง บ่ว่าสิเป็นจอ LED แล้วครับ บ่ว่าเป็นจอครับ ระบบไฟซิตี้ครับ ครับ ระบบรถต่างๆ ครับ รถตู้ รถระบบอยู่ในนี้ครับพี่น้อง ครับ โกดังอาจสิบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ก็บ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้อง อยู่ที่ขอนแก่นเฮาครับ เนื้อที่ก็อยู่นี่ 4 ไร่พี่น้องครับ ทีมงานก็ได้จอดได้ ช่างไพพาเบิ่ง ย่างเบิ่งนี่ครับ จุดทีมงานได้พักกันเนี่ยพี่น้อง ก็มีรถจอดกันอยู่นี่ รู้สึกว่าจะเข้ามาโฮมกันมื้อนี้ก็ทั้งทีมงานเสียงอีสานแน่ครับ ทีมงานหนึ่งลุงทิวาอำนวยศิลป์ล่ะครับ ทีมงานวัจนศิลป์ครับ ทีมงานเพชรลำเพลินครับ แต่ช่างไพพาย่างเบิ่งจักหน่อยครับ ลุงแขกกำลังสิซ่อมลำโพงกันอยู่ครับ เช็คซ่อมพี่น้อง เช็คซ่อม เพื่อสิไปซอยลูกนกวงศกรครับ ครับ น้องโต้งกำลังลุยกันอยู่พี่น้อง ทีมงานเฮาก็ยังอยู่ครับ ผู้อยู่เบื้องหลังเฮาก็เป็นเสี่ยติ๊กเฮาโคเทียมเกียรติพี่น้อง เถาล่างแดงขวดละ 25 บาทพี่น้อง ดื่มสดชื่นครับ ว่าสิไปขุดมันตัดอ้อยครับ ดื่มได้ตลอดเวลาครับ เถาล่างแดงครับ ยาหม่องนำเด้อพี่น้องเด้อ ขวดละ 120 บาทครับ ขวดบักใหญ่ครับพี่น้อง แมลงสัตว์กัดต่อยพี่น้อง ทาหายทันทีแวบเลยครับ เพราะว่าสิเป็นแนวทับเล็บทับหยังสีเขียวๆ นี่ อบเข้าไปมื้อเดียวครับ เล็บบ่มีถอนพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลังสิเช็คดอกลำโพงพี่น้อง เพื่อสิเอาดอกคืนบริษัทครับ พอดีพี่ต้อยส่งดอกมาช่วงเซอร์วิส ช่วงระยะสงกรานต์ครับ ก็เป็นดอกของนิกซอนพี่น้องครับ เนี่ยฮะ ของวาเทคของเรานี่แหละพี่น้อง ของเฮียอ้วนครับ เป็นดอกนีโอ โอ้ บ่ฮ้อนติเนาะทางนี้เนาะ ฮ้อนบ่ อบบ่ อบผิวติ ลดน้ำหนัก ครับ ซ่อมกันแบบฮ้อนๆ นี่แหละพี่น้อง ตากแดด นี่ อุปกรณ์นี่ยังเนี่ยมาเทไว้นี่ มาหกเทเนาะบัดนี้ เอา เดี๋ยวช่างไพก็สิพาย่างเบิ่งอาณาจักรของทีมงานของเฮา MK Studio ครับ ครับ บางเทื่อว่าสิเป็นน้องโคก น้องเฟิร์สครับ ลูกชายหล่าอยู่วงละไมครับ น้องเฟิร์สครับ น้องโคกก็อยู่วงระเบียบวาทะศิลป์ครับ เมื่อกี้นี่ก็เจอพายุ โอ้ย ให้กำลังใจเด้อพี่เปียกับเพื่อนเอะครับ ทีมงานว่าระเบียบวาทศิลป์ครับ ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับ ที่เจอพายุทางอำเภอปากคาด ทางพุ้นล่ะครับ บึงกาฬครับ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง เข้าฮ่มจักหน่อยครับ ทีมงานก็ใส่รถอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณสัก ที่นี่สี่ครับพี่น้อง สี่หกคันพี่น้อง เจ็ดกับรถตู้ช่างไพที่ใส่ส่วนตัวครับ ครับ เนี่ย อาณาจักรก็ทั้งข้างบนก็จะเป็นภูพี่น้อง ทางนั้นก็จะข้ามไปก็เป็นเขื่อนอุบลรัตน์แล้ว เอารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ความฮักความแพงคือเก่าพี่น้อง ฮักแพงสู่ผู้สู่คนเด้อ บ่ว่าสิเป็นลูกเต้าครับ หมู่พวก เอื้อยอ้ายครับ อาซ้ออาเฮียครับ แม่ป้าพ่อลุงครับ ฮักแพงทั่วไทยทั่วโลกเฮา อยากได้รถแห่ก็อย่าลืมครับพี่น้อง บางเทื่อปีหน้าครับ ลองเบิ่งครับ ปีหน้าอาจสิต่อรถแห่หรือจั่งใดครับ บางเทื่อครับพี่น้องเบิ่งกันครับ ฝากติดตามนำครับ ตอนนี้ก็มีรถโคเทียมเกวียนเฮาอยู่สี่คันครับ รถแห่พี่น้อง อยากได้ไปเสพไปงานก็มีรถแห่อยู่ในมืออยู่สี่คันเด้อพี่น้องเด้อครับ ของเสี่ยติ๊กเฮาโคเทียมเกวียนครับ แต่ละหน่วยกับมาตรฐานครับ สากลครับ รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคาอยู่ที่ 18,000 ขึ้นไปพี่น้องครับ โทรหาช่างไพก็ได้ครับ บางเทื่อพี่น้องบ่มีเงินครับ อยากใช้บริการช่างไพครับ ช่างไพก็สิซอยไป 3,000 บาทครับพี่น้อง ในราคาระยะเดินทางไกลๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ ติดต่อช่างไพเข้ามาครับ ทำบุญนำพี่น้องครับ ครับ ซอยคิวละ 3,000 บาทพี่น้อง แล้วแต่ไกลแต่ไกลเด้อพี่น้องครับ ถือว่าได้เบาพี่น้องนำ ช่างไพก็ได้มีส่วนร่วมในบุญครับ บ่ว่าสิเป็นงานบวชงานพิธีต่างๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ ติดต่อมาครับ รถแห่โคเทียมเกวียนพี่น้องครับ โทรหาช่างไพ 0862239224 เฮ้ย น่าหลงแล้วพี่น้อง <laughs> 0862239227 โอ้ย เบอร์เจ้าของก็หลง <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ถือว่าบอกบุญครับ จับจองไว้พี่น้องครับ รถแห่เด้อ โทรหาช่างไพครับ อันสมมุติว่ามันไกลครับ มันสิอยู่ 23,000 พี่น้องก็สิได้ออก 20,000 ช่างไพก็สิออกซอย 3,000 ครับ ถ้ามันระยะใกล้ พี่น้องจ้าง 18,000 ช่างไพออกซอย 3,000 พี่น้องสิได้ออก 15,000 ครับ สำหรับโคเทียมเกวียน MK Studio ครับ ด้วยความฮักความแพง ด้วยสายบุญพี่น้อง กะบ่ได้ร่ำรวยเด้พี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อซอยเฮ็ดบุญครับ บ่ว่าสิเป็นงานส่วนตัว บ่ว่าสิเป็นงานส่วนรวมของวัดวาอาราม ทำบุญอย่างเล็กๆน้อยๆก็ยังมีความสุขพี่น้องครับ บางเทื่อมีเงินเยอะๆ หรือบ่มี เฮาทำบุญหน่อย ก็ยังดีกว่าบ่ทำพี่น้อง ช่างไพได้ซอยพี่น้องก็ว่าอยากร่วมบุญนำครับ ถือว่ามาจ้างรถแห่โคเทียมเกวียน แล้วก็ช่างไพออกซอยทำบุญนำครับ อย่างน้อยก็ได้ไปซอยค่าน้ำมัน ซอยค่าน้ำดื่ม ข้าวปุ้น จั่งซี้ยังดีเนาะพี่น้อง ครับ ช่างไพก็ถือว่าปีนี้รวมแล้วก็เดินระยะทางมาทั้งหมด 30 กว่าปีพี่น้อง น้องโคก็จนอายุ 34 35 แล้วพี่น้อง แป๊บเดียวครับ เข้าสู่วงการแต่ยังบ่ได้น้องโคกเลยพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้กับแม่โคกด้วยซ้ำครับ พอได้ แต่ก่อนนี่ก็ซ่อมทีวีครับพี่น้อง ซ่อมทีวี ซ่อมวิทยุครับ จากใช้ชีวิตระยะมาพอสมควรครับ เป็นทางระบบช่างซ่อมก็ว่าได้พี่น้อง เอา เว้าให้สู่พี่น้องฟังได้ติดตามพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวสักหน่อย รถ 10 ล้อก็สิเข้ามา ช่างไพสิถ่ายรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้ก็หน่วยนี้ทะเบียน 833401 ครับ ร้อยเอ็ดครับ ของป้าเจียว หน่วยนี้อยู่กับหนึ่งลุงทิวาพี่น้อง อยู่กับน้องชายครับ น้องหนึ่งลุงทิวาครับ หน่วยนี้ ชุดนี้ก็ของลุงแขกกับน้องโต้งครับ ฟรีแลนซ์ไปครับ ที่จริงก็ประจำอยู่วัดจนศิลป์แหละครับพี่น้อง และก็ซอยเพชรลำเพลินนำแน่ครับ ซอยทุกหน่วยครับ ที่ไปบ่ทัน ถ้ามันไกล เครื่องมีปัญหา หน่วยนี้เสริมซอยครับ ซอยทุกคณะแหละพี่น้อง ว่าสิเป็นเนี่ย ของน้องนก ลูกนกวงศกรเฮาก็รู้สึกว่ากำลังขับถ่ายเครื่องอยู่ ก็ต้องไปซอยกันพี่น้อง บ่แล้งน้ำใจเนาะพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ ขอบพระคุณบริษัทวาเทคของเฮียอ้วนพี่ต้อยครับ ขอบพระคุณอามิเจอร์ครับ เฮียทรงประทายครับ ที่ดูแลในส่วนระบบเสียงครับ ด้วยความอนุเคราะห์นะครับพี่น้องครับ ฝากไปนำครับ เห็นรถทีมงานครับ ทางนี้ก็จะเป็นลูกบอสครับ ไปคุมระบบเสียงนะครับ พี่น้อง หนึ่งลุงทิวาอำนวยสินนะครับ แล้วช่างไพก็คุมทางหน่วยของชุดลุงแขกกับน้องโต้งครับ ร่วมด้วยช่วยกันแต่ละจุดครับพี่น้อง เดี๋ยวสักหน่อยรถ 10 ล้อมา ช่างไพสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้กำลังเช็คซ่อมดอกลำโพง ถามว่าบ่ให้ขาดนี่มันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง มันต้องขาดครับ เพราะว่าทำการแสดงแต่ละมื้อ บัดนี้ไปเจอที่โล่งๆ กว้างๆ ก็รู้สึกว่ามันสถานที่มันกว้างแล้ว เครื่องเฮาก็วัตต์สูงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันที่มันใหญ่เนาะพี่น้อง เสียงมันอาจจะบ่พอ มันก็ต้องเร่งใส่ นี่น้องโต้ง เป็นไงน้องโต้ง ได้จักดอกแล้ว โต้ง ฮะ ขาดปะ
เดินขึ้นไปท้ายให้เด้อ
โอ้ มันขึ้นไปบ่ได้แล้ว ขึ้นไปได้อยู่ติ
ง่อย
ขึ้นไปบ่มืดเด้
บ่ง่อยหั่น
ง่อยนี่ติ เอาง่อยขึ้นให้พี่น้องเบิ่งติ เอาขึ้นง่อย ง่อยก็ง่อย ป๋าว่าง่อย โอ้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ โอ้ย มันบ่เห็นดอกลูกพี่ มืด ฮะ มืด มืด บ่เห็นพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็น
เห็นตอนมันมืดแล้ว
เอา เห็นตอนบ่มืด <laughs> ลุงแขกอะ เห็นตอนมืดๆ ลุงแขกว่า <laughs> ครับ สร้างไว้แก ถือว่าช่วงระยะ
ทีนี้มันไม่ไหม้ตัวอย่าง
ฮะ
ทีนี้ไหม้อยู่
ไหม้ปะ
ไหม้
เอามาใส่นี่
ไหม้
เอาคือไม่ไหม้อยู่มาใส่
จังหวะ
ฮะ
ก็จะเปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนที่ใส่
จับอยู่บ้านโอดนั่นเนี่ย
เอา
ไหม้อย่าง
เอาไม่ไหม้อยู่ที่ทางนี่ไหม
เออ ข้างนั้นที่ล่ะ ผมว่าเปลี่ยนเส้นเดียวก็พอ
เข้าใจ มันก็ต้องเปลี่ยนสองเส้นเนาะแม่นติ
เปลี่ยน ของเจ้าเด้ เส้นเดียว เอาเส้นนั้นไปแทนผม
เข้าใจอยู่ แต่ว่าหมายความว่าเฮาซื้อสองเส้น เอาเส้นที่มันบ่แตกกันไปใส่ของเจ้า ไปใส่ที่ถ้อยเสียใหม่ไหม แม่นบ่ล่ะ ยางรถครับพี่น้อง ยางรถมีปัญหา แต่ว่าทางนี้ดีๆ อยู่นี่ ยางใหม่ๆ อยู่ตัวนี้ ยางใหม่ทั้งสองเส้นบ่ลูกพี่ โอ้ ใส่ได้อยู่ ทางนี้ทั้งสองเส้นอยู่ ทางนี้เด้ลูกพี่ ทางนี้เป็นได ทางนี้เป็นได ใส่ยางไฟใหม่อยู่ไส ถ้อยเสียใหม่
โอ้ ผมเอาเส้นนี้ไม่เป็นอะไร
เอาเส้นนี้เอาเป็นอะไร บัดนี้เอาเส้นในอะ เส้นในน่ะไปใส่ของเจ้า ไปใส่ตีเป็น คือเป็นอะไรสองเส้น ซื้อไหมสองเส้น ถือปะ
อะไรนึงเอาใส่รถคันของเราไว้เลย
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ของผมมันมีอยู่แล้ว
ครับ นี่แหละพี่น้อง เรื่องเล่าก็ถือว่ามันมีค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างหมดพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นดอกลำโพง บ่ว่าสิเป็นพาวเวอร์ แล้วว่าสิเป็นยางรถ แบตเตอรี่ แม่นบ่ลุงแขก ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายครับพี่น้อง
คันยางบ่ดีมันก็ไปงานเขาบ่ได้
ยางบ่ดี ยางบ่ดีก็นี่แหละจัง <laughs> ก็ขี่ไปฮอดดอนมงเปลี่ยนบ่โดนดอก
เราเส้นนี้ไปใช้ของผม
ครับ โอเค ให้เขาซับให้จักคราว เอาเรื่องราวเดี๋ยวทีมงานของนพลเขามาสร้างพระจีรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ก็ถือว่าหลังสงกรานต์แล้วพี่น้องก็ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ สร้างไพ่กับลุงแขกทีมงานแบ็กสเตจครับ MK Studio ครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับบ่ว่าสิเป็นลูกเต้าน้องนุ่งหมู่พวกเย่อ้ายแม่ป้าพ่อลุงกับซ้อยเงี้ยครับ ที่ความฮักความแพงครับ กดแชร์กด Subscribe ทุกกำลังใจให้ทีมงาน MK ฝากไปนำสร้างมาให้ครับน้องโคกครับน้องเฟิร์สครับ ลูกไส้หล่าอาเกียวปารีสหลาน แล้วก็ลูกวุฒลูกแซม ลูกลบครับ ลูกบอด ทีมงานแบ็กสเตจของ MK Studio ได้หลายรุ่นครับพี่น้องสร้างไพ่กับฮักแพงก็เสียไว้ซ้ำเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวคลิป
มันเห็นเนี่ย
อ๋อเห็นอยู่บ่โอ้ยเห็นมันก็มืดสร้างไพ่ก็สิ
แจ้งเลยเนี่ย
เดี๋ยวรถ10ล้อเข้ามาสิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ พี่น้องครับ ช่วงระยะนี้เขามาหากัน พี่น้องก็ถือว่าจะพักผู้ละมือสองมือก็สิเดินทางต่อแหละพี่น้องครับ เอาขอบคุณครับท่านสสครับที่ไว้ใจทีมงาน MK Studio ครับอำเภอสุวรรณภูมิวันที่ 29 ติดตั้งครับ 30กสิปราศัยแล้วพี่น้องเอาฮักแพงสุขุสุขคนสร้างให้ไว้ซ้ำนี้พี่น้องสวัสดีครับ